สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ผู้ใดเป็นเจ้าของท่านขอท่องจำ เราทั้งหลายเป็นฝ่ายพระเจ้า ผู้ที่คุ้นกับพระเจ้าก็ฟังเรา และผู้ที่ไม่ใช่ฝ่ายพระเจ้าก็ไม่ฟังเรา ดังนี้แหละเราทั้งหลายจึงรู้จักวิญญาณของความจริง และวิญญาณของความเท็จ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่หก อ่านหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงเจ็ด อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี เอเสเคียลยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมื่อท่านอ่านข้อพระคำเช่น หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่ยี่สิบ ซึ่งกล่าวว่าท่านถูกซื้อด้วยราคาสูง ท่านอาจเริ่มสงสัยว่าซื้อจากผู้ใด เมื่อใดฉันจึงยินยอมให้คนอื่นเป็นเจ้าของ ซึ่งสมควรที่จะซื้อฉันจากคนนั้น สำนวนนี้บอกเราว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะรู้หรือไม่ก็ตาม และไม่ว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม ล้วนเป็นของวิญญาณ ทุกคนเกิดมาในความผิดบาป สดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดข้อที่ห้า และจนกว่าพวกเขาจะบังเกิดใหม่ พวกเขายังคงเป็นสมบัติของมาร ไม่มีผู้ใดเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ ทุกคนล้วนเป็นของวิญญาณหนึ่งหรืออีกวิญญาณหนึ่ง คำถามตอนนี้คือผู้ใดเป็นเจ้าของท่าน ท่านสามารถบอกได้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของทรัพย์สิน โดยดูจากวิธีการใช้ทรัพย์สินนั้น ทรัพย์สินจะสะท้อนถึงลักษณะและบุคลิกของเจ้าของนั้น เป็นเหตุผลที่มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบกล่าวว่า ต้นไม้ดีจะเกิดผลเลวไม่ได้ หรือต้นไม้เลวจะเกิดผลดีก็ไม่ได้ ต้นไม้ซึ่งไม่เกิดผลดีย่อมต้องถูกฟันลงและทิ้งเสียในไฟ เหตุฉะนั้นท่านจะรู้จักเขาได้เพราะผลของเขา หากพระคริสต์เป็นเจ้าของท่าน คนอื่นจะเห็นอุปนิสัยของพระคริสต์ ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าผลแห่งพระวิญญาณในตัวท่าน อุปนิสัยของท่านสะท้อนถึงความรัก ความปลาบปลื้มใจ ความสันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความซื่อสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน กาลาเทียบทที่ห้า ข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม หากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้กำหนดท่าน แสดงว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าของท่าน เนื่องจากมีเพียงสองสิ่งที่แบ่งแยกในอาณาจักรแห่งวิญญาณ อาณาจักรแห่งความมืดและอาณาจักรของพระเจ้า ผู้ใดก็ตามที่พระเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าของ ผู้นั้นก็เป็นของมาร คนคนนี้จะเข้าไปมีส่วนร่วมในงานของเนื้อหนังโดยอัตโนมัติตามที่กล่าวไว้ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมื่อท่านอ่านข้อความนั้นข้าพเจ้าท่านจะเห็นว่าผู้คนจำนวนมากที่ทำสิ่งเหล่านี้ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพวกเขากำลังทำตามเจ้าของของพวกเขามารตัวอย่างเช่น หลายคนที่อิจฉาริษยาคิดว่าการอิจฉาริษยาเป็นเรื่องปกติ ธรรมดาของมนุษย์พวกเขาไม่รู้ว่าความอิจฉาริษยาสามารถคงอยู่ในใจของพวกเขาได้ ก็เพราะว่าพวกเขาไม่ได้เป็นที่รักของพระองค์เอง พระคัมภีร์บอกเราในโรมบทที่หกข้อที่สิบหกว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่า ถ้าท่านยอมรับตัว รับใจฟังคำของผู้ใด ท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น คือเป็นทาสของบาปซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือเป็นทาสของการเชื่อฟังซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมก็ตาม เมื่อพระคริสต์กลายเป็นเจ้าของของท่าน ท่านจะไม่ประพฤติตนตามลักษณะของซาตานอีกต่อไป มอบชีวิตของท่านให้กับพระองค์วันนี้ หากท่านยังไม่ได้ทำเช่นนั้น ตอบสนองจากผลของลักษณะนิสัยของท่านผู้ใดเป็นเจ้าของท่านจริงๆ